จ้าพี่น้องยายนุ้ยหัวล้านออกมานะอีก อันโซกโซกเลยพี่น้องยายนุ้ยโซก <laughs> พ่อรถพ่อใหญ่คำม่วนพอดีแล้วเขามาหัดพอดีเลยนะเราบ่ทันได้เก็บของลงอยู่พี่น้อง ว่า พ่อใหญ่คำม่วนพี่น้องเรามาฮอดแล้วแล้วพาพาฝนมาบ่บุเนี่ย ฝนตกบ่บุเนี่ยน้ำทางเนาะ แล้วเบิ่งสภาพรถเรา เออคือสิบ่ตกดอกพี่น้อง อันหลังอีหยังก็อยู่ดีๆอยู่ เนาะเรามาฮอดแล้วพี่น้อง เรามาฮอดแล้ว อืม ว่าของอยู่ของกินแล้วเต็มหลังรถอยู่พี่น้อง จ้ายายหน่อยเข้ามาพ่อพอดีแล้วก็มาถาม สงสงสัยหัวตะนังพี่น้องหัวตะนัง มันคือสิบ่ทันได้ย่างเบิ่งต้นไม้ดอก คิดว่า เออของบ่ทันได้ขนอยู่พี่น้องคน อืม ของบ่ทันได้ขนอยู่ ทั้งพี่ล่ะ เพิ่นสิถอยเขาพี่
คุณถอยมาพี่เอาเด้อ
นะ
เดี๋ยวเอาสารมาปูกัน
เราสิถอย
ถอยไปหน้าห้องเนี่ยถอยสิได้เมียนอยู่หน้าห้อง
สิถอยรถแล้วพี่น้อง โอ้โหแอดมินเดินบาทเดียว สิถอยรถ เออ ให้น้องเตยเก็บของมาสั่นพี่น้อง เออ อ่ะน้องเตยกำลังปูสาด สาดกระแดงเสียน้องเตยกระแดงนะพี่น้องเนาะเข้ากันพอดีเลย จ้าปูใส่ละปูใส่ก็ได้เบิดละว่าแตะบ่เปียก อีหลาดีใจบ่อีพ่อมาลูก
ยาย
อีหลาหอมแก้มอีพ่อยัง
สุ่มปังสุ่มข่อยปังเลยบน
เอ้าบ่ทันได้เห็นอยู่
ลมไม้บะ
โอ้ ซุ่มน้อยพังแล้วพี่น้อง
ถอยดาเขาที่น้อยจังไหนเนี่ยเขาบอกลงเด็ด
ลูกเมียเพิ่นก็หุ่มก็ตุ่มอยู่พี่น้องเออเอา เอาย่างอุ่นหัวกันอ่ะเสียวลงทางใดกำลังปรึกษากันอยู่พี่น้อง เอาเอาเก็บอัน
บอกหลายเทื่อแล้วไม่แหลมๆเนี่ยบอกหลายเทื่อแล้วไม่แหลมๆเนี่ย บอกว่าให้หักปลายก้นเขาจิ้ม
เออท้องมีแหละ พี่น้อง อีถอยรถเขาให้ น้องเตยเก็บของว่าสั่น บรรยากาศฝนตกอ้อมอยู่เด้อพี่น้องบ้านหนองกรุงมาตกมื้อเนี่ย <laughs> อากาศเป็นเย็นๆซื่อๆแต่ก็ดีคือกันละเย็นๆเนาะพี่น้อง แต่ก็อยากให้มันตกคึกวาดว่าล่ะ อ่ะถอย ฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้ว ลงจอดอย่างปลอดภัยเนาะ ลงจอดอย่างปลอดภัยสวัสดีค่ะหนูดีใจไหมคะพ่อกลับมาบ้าน
ดีใจ
หนูรักพ่อไหม ไปขนของช่วยแม่ไป ขนของพ่อช่วยแม่เด้อลูกเด้อ อืมลุงเสียอีหลาหน่อยองอิงปื๊ด
มีท้องนี้เนี่ย
เอาจักรยานออกมาจอดไกลๆลูกตรงนั้นจะเก็บของพ่อลงนะเอามาจอดตรงนี้ค่ะ กำลังสิขนของลง โอ้ จะได้แล้วเนาะ จิบจับจิบจับเนาะ ค่ะ
คลิปนี้ไม่ต้องตัด
ต้องตัดค่ะ ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ตัวนี้ก็ตัด
ลูกลูกเมียลูก ลูกกับเมียห่มไปแล้วพี่น้องเออ
เดี๋ยวคนน้ำลงไป
อ่าขวดน้ำลงน้องเตยเอ้ยอ้าวใส่กันเออน้องอ้วนเก่งเก่งเก่ง
ซื้อบักมี่ในเซเว่นกินกับซื้อ
ตาลทำอะไรครับ
ข้าบักมี่ก็รอรับข้าอยู่
อีหยังนั่งกินลูกมี่ก็รับ
กินบักมี่ไปรับบัด ไปรอ โอ้
เออแต่ละตนเด้อพี่น้อง
ยกช่วยหน่อย
นั่นเลย
เออ
เอาคนลงมาลูกนี่
เอาขนขนอึบ
มายายยกยกซะแล้ว
อึบอ้วนยกไหม
นะ
หนักตัว
โอ้โหหนักอยู่
หนักหนักเอาถือไว้เออ ช่วยกัน พี่น้อง โอ้ ใส่กันลูกใส่กันกับไอ้บอล
เกือบขาออกเอ้าอันนี้เขาซื้อน้ำให้เลยบ่ได้ใส่
เอาไปไปอาบไปกินนี้
พี่น้อง ขนของลงรถ
เอาอีหลานสิขึ้นไปคนยังลูก
อีหลาที่ขึ้นไปคนยาง
ไปนั่งเล่น
เออเดี๋ยวก็ขึ้นลูกเดี๋ยวให้
ยังล่ะ
กระจก
ไอ้ไอ้ที่เอาออกจากมุสลาหน่อยน่ะล้มพัดแตกเลย
อี
เดี๋ยวก่อนนะล้มล้มม้าพัดแตก
ไอ้รู้นี่ในกระจก
เอาไปวางไว้คุณลูกพูดไปวาง
ล้างดีๆเด้อลูกเด้อกระจกเด้อ
เอาเอามาเก็บ
เออเอาลงเอาลงเออ ลงไว้ลงไว้เดี๋ยวให้แม่เธอแต่ง
พ่อมีของเยอะเลย
อืม
มีของเยอะแยะเลยอะไรเป็นอะไรใช่ไหมลูก
ซื้อบักมี่กินกับรับค้าบักมี่ท่านพี่น้องบักมี่ค้าปากจะรออยู่ว่าสั่น เอ้คำมวนก็ได้
นี่นี่
นั่นนั่นนั่นพ่อบอกอะไรนั่น เออ
ข้าวหลาม
เอามาลูกเอามา
ข้าวหลามนี่อร่อยเนี่ย
เออ
เอาหลาม
เอารู้รู้รู้อยู่
ข้าวหลามบางแสน
หลามบางแสน
แมนเป็นที่บางแสน
แมน
แซ่บไหมน่ะ
เออ
อันบอกฉันไม่เคยกิน
ขาวหลามบางแสนพัทยาเป็นสิล่ะ
เนี่ย
แมนจะไปหาอันไอ้มดตะน้อยเนาะน้องน้องบอลเนาะ
แมน
ที่เขาไปเนาะเพื่อนเอามาขายเนาะพ่อใหญ่นั่นแจกฟรีเนาะ มันสัตว์นี่ล่ะเอาลงมาเดี๋ยวนี้ปูแม่ พักพักก่อนพัก อืม
ปูข้างหน้าเอาปูข้างนอก
เอาเพื่อ
ข้าวนอก
เลยพี่น้องเอ้ยเอาเลยพี่น้องเอ้ย
พอแล้วมั้ง เพราะเราจะหน้ามันยุบจุ่มได้เลยครบแปดเที่ยว
อ่ะ อ่ะซอยกันซอยกัน
เออแม่กดดู
ช่วยกันช่วยกันค่ะ นั่นเอาพริกปลาร้ามาไหมละพริกปลาร้า
แม่กดดูได้ไหม
ของแซ่บของครอบครัว
น้ำบอก
ขนม
อาทิตย์ยังไงลูก
แม่นบอกว่าป้าว่ามันอยากกันยุงมาแม่นสิ
ว่าเป็นยากันยุงว่าแม่นสิลูก
เออแยกก็ว่ามันอยากกันยุงได้บางนึงนั่น
อะไรอะไรลูกแต่ยังนี้
ยงประวางพี่น้องเต้น้องเต้วางสาดพี่ลูก
วันนุ้ยขนม
โอ้ไปลิ้นน้ำก่อน ไอ้บอลออกก่อน ให้น้องไปก่อนลูกน้องหนัก อาซอยกันคนละไม้ละมือเนาะพี่น้องเนาะ
กินกระหลวง
อันนี้ว่าแม่นอย่างไรเนี่ยพี่น้องคนหาขนม
เออ อันนี้แม่นยังเนี่ย
จ๋า
หาขนมย่างเดียว
จ๋า หาขนมสิลูก
อืม เออ
เรือน้ำไปเทอยู่แล้ว
น้องเต่าให้เต้ย
แม่ขนมที่เกียจ
จ้า
เอาน้ำไปเทให้อยู่น้องเต้ยน้ำไปเทให้อยู่
ชอบกินข้าวหลาม
เอาวางพี่ละลูกวางพี่ละเออ
เอาเก้าอี้ออกลูกตาเอาเก้าอี้ออกที่ไหนลูกเอาออกมาเลยเอาตั้งให้เย็นนี้นั่งใกล้
อืม มา
แม่ได้เกือบใหม่แล้ว
โอ้เป็นเก้าอี้
ๆให้พี่เต้ลูก
ไม่เอาหนูจะออก
ไหนหนูใส่ได้ อย่างเป็นอย่างเป็น
ไม่พอดีเลยแม่
อ่า
แต่ก็ใส่ได้พอดี
เกลือไปนะแม่ แม่เกลือไป
บ่ได้ค่อยก็สิเอาลงไว้ดอก
กับน้อง
เกือบ เกือบน้องเต้ย
พี่อะไร พี่เตอร์ขอได้ไหม
บอก
เอ๊ะไม่พ่อก็ให้พี่เต้ยละลูกให้พี่เต้ย
พี่เตอร์มีเกือบแต่คู่เดียวเอง
เออเกือบแตะเอาไปไปไปเอาไปลูกไป
เออ
เป็นอะไร
มันดึงพอ
ยังก็
เขาตุ่มมันจะใส่อีกมัน
เออเนาะ
โอ้จะถึงมัน
เขาต้มแต่หึงละพี่น้อง
มันใส่ใส่เสื้อ
จ้ะคนคลองมาทันแล้วพี่น้อง
คุณรองเท้าพ่อคุณเชื่อว่ามัน
ข้างหน้านั้นเอาลง